สนับสนุนโดย iMobile
บางคนมีความรู้เยอะแยะมากเลยฮะจนสุดท้ายพอรู้เยอะปุ๊บไม่กล้าลงมือตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรก็มี แต่บางคนไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้แต่กล้าลงทุนทำกล้าลุย
ที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยคือคิดแล้วทำ
ยังจำได้ไหมฮะว่าลูกค้าคนแรกที่มาติดแก๊สรถยนต์กับ Energy Reform นี่เป็นใคร
จำได้ครับชื่อชื่อคุณสมชายครับเป็นรถ Audi เอ
จำชื่อได้ด้วย
โฟร์ เอ สี่ หก สูบ
ครับผมครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมใช้ที่บ้านนะครับเป็นบริษัทแล้วก็ใช้ที่จอดรถที่บ้านเนี่ยเป็นอู่ติดแก๊สลูกค้าเขาคนนี้เดินมานะครับเห็นว่าเป็นบ้านนะเขายังติดเลยฮะไม่ได้แบบเป็นบริษัทหรือเป็นห้างร้านนะครับ
เคยถามคุณสมชายไหมฮะว่าทำไมมาติดกับเรา
เขาบอกว่าเขาคุยกันกับผมกับคุณหนุ่มแล้วเขาเขาเชื่อมั่นน่ะเขาบอกคุยกับคุณสองคนน้องสองคนเนี่ยแล้วพี่มั่นใจเนี่ยว่าว่าน้องตั้งใจทำธุรกิจ
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นคันแรกของธุรกิจน้องก็ตาม
ฮะ
มันมีประสบการณ์ขำๆนะ
ฮะ
จุดเริ่มต้นของเราก็แจ็คพอตเลย
อืม
เราติดแก๊สให้เขาดีมากเลยขับดีเหมือนน้ำมันเลยแต่ลูกน้องผมอ่ะขับรถไปชนท้ายเขา
ครับ
เอาไป test ไงเขาเอาไปทดสอบบนท้องถนนไงครับ
ฮะ ครับ
แล้วเขาก็เบรกไม่ทันไปชนรถข้างหน้า
ฮะ
ยับเลย
ที่รู้สึกแย่ที่สุดคือเสียความรู้สึกกับลูกค้ารายแรกอ่ะเขาอุตส่าห์ไว้ใจเราอ่ะ
ที่เขาอุตส่าห์ไว้ใจเรา แล้วเป็นคันแรกของธุรกิจ Energy Reform เลยนะ
เออครับโอ้
แต่พี่สมชายก็น่ารักมากครับ
เครียดเลย
ฮะ
เขา
เออ
ตอนที่โทรไปหาเขาครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหแบบเสียงเขาสั่นมากเลยครับ
น่ารักมาก
เออ
เขาเดินมาเนี่ยเขาเจอรถเขาก็แบบทำหน้าแบบโอ้โหแต่เขาบอกเอ้ยไม่เป็นไรน้องเขาตบไหล่ผม ไม่เป็นไรก็แก้ไขให้มันดีแล้วกันนะ
เมื่อสักครู่เราไปดูเทคโนโลยี Energy สี่จุดศูนย์ ของ Energy Reform นะฮะอยากให้ทั้งสองท่านอธิบายให้ผมฟังอีกหน่อยนะฮะว่ามันเป็นยังไง
คือเราต้องการจะโชว์นวัตกรรม
ครับ
นะครับเนื่องจากเราเป็นผู้นำทางด้านแก๊สรถยนต์วันนี้เราขยับเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเราทำรถคันหนึ่งเนี่ยให้มันมีสี่พลังงานคือก็คือมีน้ำมันไฟฟ้าและก๊าซ แอล พี จี และ NGV เรียกว่าคันหนึ่งวิ่งได้ไกลเลยฮะ
วิ่งได้เป็นพันๆกิโลครับ
ยังไม่เคยมีใครทำเลยใช่ไหมฮะนอกจากเรา
เป็นคันแรกของโลก
ไม่เคยครับ
ครับผม
คันแรกและคันเดียว
โอ้โห
ของโลกเลยนะครับ
ถือว่าเป็นรถต้นแบบของอนาคตก็ว่าได้นะ
ครับผม
อยากรู้ว่าได้ไอเดียอันนี้มาจากไหนฮะ
ไอเดียมันมาจากเราก็เห็นว่ามีคนชอบถามถึงว่ารถไฮบริดเนี่ยติดแก๊สได้ด้วยเหรอมันก็เลยปิ๊งไอเดียว่างั้นเราติดให้ดูเลยแล้วกันแต่เราไม่ติดแก๊สตัวเดียวเราติดสองแก๊สเลยเราก็คุยกับทางอิตาลีให้ช่วยพัฒนาตัวซอฟต์แวร์กับเฟิร์มแวร์นะครับแล้วคุยกับฝ่ายวิศวกรรมเราวางแผนเรื่องการติดตั้งแล้วก็วางถังวางท่อวางสวิตช์แล้วก็วางกล่อง
ครับ
อี ซี ยู ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับเพราะว่าเราต้องค่อยๆศึกษาเป็น step ทีละ step ไปเรื่อยๆมันเป็นเรื่องใหม่ครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถทำมันออกมาได้สมบูรณ์แบบ
ครับ นอกจากผลประกอบการที่น่าพอใจแล้วที่ผ่านมาเคยเจออุปสรรคอะไรไหมฮะที่ทำให้มันจุกจนพูดไม่ออก
แต่แรกคิดว่าจะไม่เจอ
ฮะ
บางคนบอกว่าทำธุรกิจเนี่ยมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ไอ้เราก็คุยกันสองคนไม่เห็นมีเลยนะร้อนๆหนาวๆ ไม่ทันไรครับ Hamburger Crisis นะครับ
ตีเข้ามาอย่างจังเลยครับ
ราคาน้ำมันลง ราคาน้ำมันในประเทศ สี่สิบ กว่าบาท เหลืออยู่ประมาณ
ครับ
สิบแปด บาทไม่เกินยี่สิบ
สิบหกสิบแปด บาทตอนนั้น
แล้วตอนนั้นหนักหนาสาหัสขนาดไหนฮะ
สินค้าเนี่ยที่มีความต้องการสูงมาก
ครับ
นะครับ ถึงขั้นแย่งกันต้องประมูลซื้อเลยนะฮะ กลับกลายเป็นความต้องการเหลือศูนย์ แล้วเราออเดอร์เมืองนอกไปล่วงหน้า สาม เดือน ในขณะเดียวกันของที่อยู่ในสต็อกมูลค่าเป็นร้อยล้าน ก็ขายไม่ได้ เครียดเลยครับช่วงนั้นนอนไม่หลับต้องคุยกับแบงก์ขอยืดหนี้ยอมเสียดอกเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นก็เอา เราก็คิดงัด
เอาสินค้าไปขายขาดทุนก็ยอม
งัดทุกกลยุทธ์
ทุกอย่างครับ
ทั้งสองคนเริ่มต้นสร้าง Energy Reform จากเงินลงทุนหลักล้านนะฮะ
ครับ
ผมทราบว่ามูลค่าธุรกิจล่าสุดเนี่ยเกือบเกือบจะแตะพันล้านแล้วเลยอยากรู้ว่าคุณใช้วิธีอะไรในการก้าวกระโดดทางธุรกิจ
ครับ วิธีการหรือหลักการในการทำธุรกิจเนี่ยเราพยายามมองนอกกรอบครับพยายามคิดต่างจากคนอื่นและที่สำคัญเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนอย่างเช่นว่าเด็กๆเนี่ยเราเคยจะคงเคยได้ยินว่าผู้ใหญ่สอนมาว่าถ้าคุณชำนาญอะไรคุณก็ทำอย่างนั้นไปคุณจบคณะอะไรมาคุณก็ทำงานคณะหรือสิ่งที่คุณเรียนมาแต่สำหรับผมกับคุณหนุ่มเนี่ยเรามองว่าเราสร้างประสบการณ์หรือสร้างความชำนาญจากสิ่งที่เราชอบดีกว่าเราลงมือทำกับสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าเอ่อเราไม่มีประสบการณ์แต่เราอยากทำแล้วเราตั้งใจทำทำให้ดี
แต่สำคัญคือที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยคือคิดแล้วทำ
วันนี้ได้คุยกับคุณหนึ่งคุณหนุ่มมันเหมือนกับผมได้อ่านหนังสือบริหารธุรกิจ
โอ้โหไม่ละครับ
อืม
ที่เยี่ยมยอดเล่มหนึ่งเลยนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำแล้วก็การบอกเล่าประสบการณ์ให้เราฟังวันนี้ขอบคุณครับ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับ ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในแต่ละแวดวงเนี่ยเขาเหล่านั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้เรา ผลักดันให้เรามีความทะเยอทะยานสร้างความฝันแล้วก็สานฝันให้เป็นจริง
เส้นทางชีวิตของคู่แฝดนักธุรกิจสุรศักดิ์สุรชัยนิติวัฒน์ใน The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการทำงานเป็นทีมเวิร์คของคนทั้งคู่และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยก็คือการที่ทั้งคู่มีพลังงานในการทำงานอยู่เสมอซึ่งผมคิดว่าการมีพลังงานนี่แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งของการประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานที่เรียกว่าแรงบันดาลใจ
เป็นคนชอบปัญหา เพราะรู้สึกว่าแบบมันสนุกดี เป็นคนชอบความตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความท้าทาย แล้วการที่เราแก้มันได้เนี่ย แล้วมันจะแบบเฮ้ยแบบชอบอะเจ๋งอะ